ท่ามกลางบรรยากาศที่ตึงเครียดอย่างหนัก บริเวณแนวชายแดนไทยและกัมพูชาเสียงปืนใหญ่และแรงระเบิดที่ดังสนั่นหวั่นไหวในช่วงเช้ามืด ได้กลายเป็นสัญญาณเตือนภัยที่บอกให้โลกรู้ว่าความขัดแย้งครั้งนี้ได้ลุกลามเข้าสู่ระดับวิกฤตอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในรอบหลายทศวรรษสถานการณ์เริ่มต้นจากการลักลอบยิงถล่มของฝั่งกัมพูชาที่ระดมอาวุธหนักเข้าใส่ฐานที่มั่นของไทยอย่างต่อเนื่องโดยมุ่งเป้าไปที่จุดยุทธศาสตร์สำคัญตลอดแนวรบไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ช่องอานม้าช่องบกหรือพื้นที่รอบปราสาทตาควายและปราสาทตาเมือนธม ความพยายามในการรุกล้ำอธิปไตยครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการปะทะกันเล็กน้อยเหมือนในอดีตแต่ดูเหมือนจะเป็นแผนการที่มีการตระเตรียมมาอย่างดีเพื่อหวังผลในการยึดครองพื้นที่ทับซ้อนและทำลายขวัญกำลังใจของกองกำลังป้องกันชายแดนไทยกองทัพบกภาคที่2ของไทยได้รับคำสั่งด่วนที่สุดให้ใช้แผนยุทธการพวงภูนาและยุทธบดินทร์ เพื่อทำการโต้กลับอย่างเต็มรูปแบบ โดยมีการประสานงานร่วมกันระหว่างกองทัพบกและกองทัพอากาศเพื่อหยุดยั้งการรุกรานที่ป่าเถื่อนนี้ให้สิ้นซากการตัดสินใจครั้งสำคัญเกิดขึ้นเมื่อหน่วยข่าวกรองรายงานว่า แหล่งเงินทุนและจุดส่งกำลังบำรุงที่สำคัญที่สุดของฝ่ายตรงข้ามตั้งอยู่ในพื้นที่คาสิโนขนาดใหญ่ที่ถูกดัดแปลงเป็นฐานบัญชาการใต้ดินซึ่งเปรียบเสมือนหม้อข้าวใบใหญ่ที่หล่อเลี้ยงกองทัพของฮุนเซนมาอย่างยาวนานในเวลาเช้ามืดของวันที่ 8 ธันวาคมกองทัพอากาศไทยตัดสินใจส่งฝูงบินขับไล่ F-16 ขึ้นสู่ท้องฟ้าเพื่อปฏิบัติภารกิจที่โลกต้องจารึกเสียงเครื่องยนต์เจ็ตที่แผดคำรามเหนือฐานทัพอากาศตาคลีและนครราชสีมาคือเสียงแห่งการทวงคืนความยุติธรรม นักบินไทยผู้เชี่ยวชาญได้รับการมอบหมายให้ใช้อาวุธปล่อยนำวิถีที่มีความแม่นยำสูงอย่าง JDAM ซึ่งเป็นระเบิดนำวิถีด้วยระบบดาวเทียม GPS ที่สามารถทำลายเป้าหมายได้อย่างเด็ดขาดแม้ในสภาพอากาศที่ปิดสนิทเป้าหมายหลักในครั้งนี้คืออาคารคาสิโน สุดท้ายที่ตั้งอยู่ประชิดชายแดนซึ่งข้อมูลเชิงลึกระบุว่าภายใต้อาคารที่ดูหรูหรานั้นถูกขุดเจาะเป็นอุโมงค์ลึกเพื่อเก็บสะสมจรวด BM-21 และกระสุนปืนใหญ่จำนวนมหาศาลการทำลายคาสิโนแห่งนี้จึงไม่ใช่เพียงการทำลายธุรกิจการพนัน แต่คือการตัดเส้นเลือดใหญ่ทางการทหารและเศรษฐกิจของฝ่ายตรงข้ามอย่างแท้จริงเมื่อฝูงบิน F-16 เคลื่อนตัวเข้าสู่ระยะยิงพิกัดที่ถูกล็อกไว้อย่างแม่นยำโดยหน่วยทหารพรานและหน่วยรบพิเศษบนพื้นดินก็ถูกส่งต่อขึ้นไปยังระบบคอมพิวเตอร์ของเครื่องบินขับไล่ทันทีที่ปุ่มปล่อยระเบิดถูกกดระเบิด JDAM จำนวน 8 ลูกก็พุ่งทะยานลงจากท้องฟ้ามุ่งตรงสู่เป้าหมายด้วยความเร็วเหนือเสียง ท่ามกลางความตกตะลึงของกองกำลังกัมพูชาที่พยายามจะยิงปืนต่อสู้อากาศยานสกัดกั้น แต่ก็ไร้ผล แรงระเบิดมหาศาลจากการปะทะครั้งแรก ส่งผลให้อาคารคาสิโนที่เคยตั้งตระหง่านพังทลายลงในชั่วพริบตา เปลวไฟสีส้ม พุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าสูงหลายสิบเมตร พร้อมกับเสียงระเบิดต่อเนื่องจากคลังแสงใต้ดินที่ถูกจุดชนวน โดยระเบิด JDAM แรงสั่นสะเทือนสามารถรู้สึกได้ไกลถึงหลายสิบกิโลเมตร ฝุ่นควันและซากปรักหักพังกลบทุกสิ่งอย่างที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจและผลประโยชน์ผิดกฎหมาย นี่คือการตอกย้ำให้เห็นว่าไทยจะไม่ยอมให้ใครหน้าไหนมาละเมิดอธิปไตยได้อีกต่อไป การโจมตีในครั้งนี้ไม่ได้มุ่งเป้าไปที่พลเรือน แต่เป็นการทำลายขีดความสามารถทางการรบ และแหล่งเงินทุนที่ใช้สนับสนุนสงครามอย่างมีประสิทธิภาพที่สุด คาสิโนที่เคยเป็นแหล่งฟอกเงิน และที่พักพิงของเหล่านายพลที่กระหายสงครามบัดนี้ กลายเป็นเพียงกองเศษเหล็กและคอนกรีตที่ไร้ค่า ความพินาศสิ้นซากของหม้อข้าวเขมอในครั้งนี้ ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อขวัญและกำลังใจของทหารกัมพูชาในแนวหน้าทำให้การบุกโจมตีไทยที่เคยคุยโมไว้ต้องหยุดชะงักลงทันที พร้อมกับความโกลาหลที่เกิดขึ้นในกองบัญชาการใหญ่ณกรุงพนมเปญที่ไม่คาดคิดว่าไทยจะกล้าตอบโต้ด้วยความรุนแรงและแม่นยำขนาดนี้ ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับอาคารคาสิโนไม่ได้เป็นเพียงแค่การทำลายสิ่งก่อสร้างที่เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งที่ได้มาโดยมิชอบเท่านั้น แต่มันคือการทลายเครือข่ายใยแมงมุมทางการเงินที่ค้ำจุนอำนาจของตระกูลฮุนเซนในพื้นที่ชายแดนมาอย่างยาวนาน ข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองระบุว่าพื้นที่ใต้ดินของคาสิโนแห่งนี้ถูกออกแบบมาให้เป็นเซฟเฮาส์ที่แข็งแกร่งที่สุด โดยมีการเสริมคอนกรีตหนาหลายชั้น เพื่อป้องกันการโจมตีจากอาวุธหนัก แต่ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของกองทัพอากาศไทยที่มีขีดความสามารถในการเจาะทะลวงอาคารสูง และป้อมปราการใต้ดินได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ไม่มีที่ไหนปลอดภัยสำหรับผู้ที่คิดจะละเมิดอธิปไตยของไทย เมื่อระเบิด JDAM ลูกแรกเจาะลงไปถึงชั้นเก็บเครื่องกระสุน ความร้อนและแรงอัดอากาศ ได้ก่อให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ที่ทำลายระบบสื่อสาร และระบบระบายอากาศทั้งหมดของฐานทัพใต้ดินนี้ ส่งผลให้ทหารกัมพูชาจำนวนมากที่ประจำการอยู่ภายใน ไม่สามารถหนีออกมาได้ทันเวลา ความโกลาหลที่เกิดขึ้นทำให้การประสานงานระหว่างกองพันทหารปืนใหญ่ และหน่วยรบพิเศษของกัมพูชาล้มเหลว โดยสิ้นเชิง ทางด้านกองทัพบกภาคที่ 2 ของไทย เมื่อเห็นผลลัพธ์จากการโจมตีทางอากาศที่แม่นยำ จึงได้สั่งการให้หน่วยปืนใหญ่หนักเริ่มทำการยิงปูพรม เข้าใส่พิกัดฐานยิงจรวด BM-21 ของฝ่ายตรงข้ามที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าทึบ ทันทีเนี่ยการยิงโต้ตอบของไทยในครั้งนี้ ไม่ได้เป็นการยิงแบบสุ่ม แต่เป็นการยิงที่ได้รับการยืนยันพิกัดจากอากาศยานไร้คนขับ หรือโดรนตรวจการที่บินวนอยู่เหนือสมรภูมิ ข้อมูลพิกัดทางทหารที่แม่นยำทำให้ทหารไทยสามารถทำลายแท่นยิงจรวดของฝ่ายตรงข้ามได้มากกว่า 10 ชุด ภายในเวลาไม่ถึง 30 นาที สถานการณ์ในตอนนี้กลายเป็นว่าฝ่ายกัมพูชาที่เคยเป็นผู้เปิดฉากโจมตีก่อน กลับกลายเป็นฝ่ายที่ต้องพยายามดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด เสียงปืนใหญ่ที่เคยดังกึกก้องจากฝั่งนู้นบัดนี้ เริ่มเบาบางลง และถูกแทนที่ด้วยเสียงการระเบิดของคลังแสง ตนเอง ทหารกัมพูชาหลายหน่วยเริ่มถอยร่นออกจากพื้นที่ปะทะ เนื่องจากขาดการสนับสนุนทางเสบียงและกระสุน เพราะหม้อข้าวใบใหญ่ที่ชายแดนได้แตกยับเยินไปพร้อมกับอาคารคาสิโน เรียบร้อยแล้ว ในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ การทำลายคาสิโนแห่งนี้ส่งแรงสั่นสะเทือนไปถึงกรุงพนมเปญอย่างรุนแรง เพราะนี่คือแหล่งรายได้มหาศาลที่ไม่ได้อยู่ในระบบภาษี แต่เป็นเงินสดที่ใช้ในการหล่อเลี้ยงความภักดีของเหล่านายพลระดับสูง การที่กองทัพไทยเลือกโจมตีเป้าหมายนี้อย่างเฉพาะเจาะจง เป็นการส่งสัญญาณเตือนที่ชัดเจนว่าไทยรู้เห็นทุกความเคลื่อนไหวและทุกจุดอ่อนของฝ่ายตรงข้าม นักวิเคราะห์ทางทหารมองว่ายุทธการครั้งนี้คือการใช้กฎแห่งความเด็ดขาด เพื่อยุติความยืดเยื้อของสงครามชายแดน หากไม่มีเงินทุนสนับสนุนและไม่มีจุดยุทธศาสตร์ที่มั่นคง กองทัพกัมพูชาก็เปรียบเสมือนเสือที่ไร้เขี้ยวเล็บ การที่รัฐบาลไทยและกองทัพไทยตัดสินใจใช้ F-16 ในครั้งนี้ ยังเป็นการแสดงแสนยานุภาพเพื่อค้ำประกันความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชนชาวไทย ตามแนวชายแดนว่า กองทัพพร้อมจะปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของพวกเขาด้วยเทคโนโลยีที่เหนือกว่าและการตัดสินใจที่เฉียบพลัน ในขณะเดียวกัน ภาพความพินาศของคาสิโนสุดท้ายนี้ ได้กลายเป็นข่าวใหญ่ที่ถูกแชร์ไปทั่วโลก โซเชียลมีเดียยิ่งตอกย้ำความล้มเหลวในการวางแผนของฝ่ายกัมพูชาที่ประเมินศักยภาพของไทยต่ำเกินไป ภายหลังจากเสียงระเบิดกัมปนาจากการโจมตีด้วยอาวุธปล่อยนำวิถี JDAM สงบลง ความเงียบงันที่น่าสะพรึงกลัว ได้เข้าปกคลุมพื้นที่ชายแดนเพียงชั่วครู่ ก่อนจะตามมาด้วยเสียงตะโกนสั่งการที่สับสนอลหม่านในกองกำลัง ฝั่งกัมพูชา หน่วยข่าวกรองทางทหารของไทย รายงานว่า กองพันทหารราบของฝ่ายตรงข้ามที่ประจำการอยู่ในพื้นที่ช่องอานม้าและช่องบกจำนวน 6 หน่วยกำลังตกอยู่ในสภาวะระส่ำระสายอย่างหนัก เนื่องจากการทำลายอาคารคาสิโนซึ่งเป็นศูนย์กลางการสื่อสารและจุดรวมพลทำให้ระบบบังคับบัญชาล้มเหลวโดยสิ้นเชิง ทหารกัมพูชาจำนวนมากเริ่มทิ้งฐานที่มั่นและล่าถอยกลับเข้าไปในป่าลึก เพื่อหาทางเอาชีวิตรอดจากการโจมตีทางอากาศที่อาจเกิดขึ้นอีกระลอก ความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบแค่เพียงทหารในแนวหน้าเท่านั้น แต่ยังทำลายความเชื่อมั่นของฝ่ายบริหารในกรุงพนมเปญที่เคยเชื่อมั่นว่าป้อมปราการใต้ดินของตนจะไม่มีวันถูกเจาะทะลวงได้ การที่ไทยเลือกถล่มหม้อข้าวเขมอในครั้งนี้ ถือเป็นการเดินหมากที่ชาญฉลาด เพราะนอกจากจะทำลายคลังอาวุธ BM-21 ที่เตรียมไว้โจมตีไทยแล้ว ยังเป็นการตัดท่อน้ำเลี้ยงที่เป็นเงินสดจำนวนมหาศาล ซึ่งใช้สำหรับจ่ายเป็นเบี้ยเลี้ยงพิเศษให้แก่ทหารรับจ้าง และหน่วยรบพิเศษที่กระหายสงคราม ในขณะที่การปะทะยังคงดำเนินอยู่ในบางจุดของแนวชายแดน ทางฝั่งประเทศไทยได้เริ่มดำเนินการตามแผนป้องกันพลเรือนอย่างเต็มรูปแบบในจังหวัดสุรินทร์ และบุรีรัมย์ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากกระสุนปืนใหญ่ของฝ่ายตรงข้ามที่ยิงสุ่มเข้ามาในช่วงแรก ผู้นำในพื้นที่อย่างคุณเนวินชิดชอบได้เร่งประสานงานกับหน่วยงานราชการและกองทัพ เพื่อจัดตั้งศูนย์อพยพขนาดใหญ่ณนี้สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตซึ่งเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดบุรีรัมย์ พื้นที่ที่เคยใช้จัดการแข่งขันรถระดับโลกถูกเปลี่ยนให้เป็นที่พักพิงที่ปลอดภัยสำหรับประชาชนนับพันครัวเรือนที่มีบ้านเรือนอยู่ประชิดชายแดน การจัดการในครั้งนี้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและมีมนุษยธรรม มีการจัดเตรียมอาหาร น้ำดื่ม และทีมแพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิด เพื่อลดความตึงเครียดจากสถานการณ์สงคราม นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเพื่อผ่อนคลายความเครียดให้กับชาวบ้าน เช่น การจัดฉายหนังกลางแปลงและการแสดงดนตรีเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจในยามวิกฤต ซึ่งภาพเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความสามัคคีและศักยภาพของไทย ในการรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินที่ไม่ใช่เพียงแค่ในสนามรบ แต่รวมถึงการดูแลประชากรในแนวหลัง ให้มีความมั่นคงทางจิตใจด้วย ทางด้านการวิเคราะห์เชิงลึกจากผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิรัฐศาสตร์อาเซียนมองว่า การที่ไทยใช้เครื่องบิน F-16 โจมตีเป้าหมายทางเศรษฐกิจที่ซ่อนเร้นการทหารอย่างคาสิโนนั้น เป็นการเปิดโปงพฤติกรรมของผู้นำกัมพูชาที่ใช้สถานบันเทิงผิดกฎหมายเป็นโล่มนุษย์ และเป็นที่ซ่อนอาวุธร้ายแรง การที่ระเบิด JDAM สามารถเจาะทะลุชั้นคอนกรีตลงไปทำลายคลังแสงใต้ดินได้นั้น เป็นข้อพิสูจน์ที่ปฏิเสธไม่ได้ว่ากัมพูชามีการเตรียมการรุกรานไทยมาอย่างยาวนาน ข้อมูลจากภาพถ่ายดาวเทียมและโดรนตรวจการของไทย แสดงให้เห็นว่าแรงระเบิดต่อเนื่องจากภายในคาสิโน ส่งผลให้อุโมงค์ทางทหารที่เชื่อมต่อไปยังฐานยิง จรวดพังทลายลงทั้งหมดทำให้กองกำลังของฮุนเซนไม่สามารถลำเลียงอาวุธหนักออกมาใช้งานได้อีก ในระยะเวลาอันสั้นนี้ สภาวะขาดแคลนกำลังบำรุงและกระสุนปืน เริ่มปรากฏให้เห็นชัดเจน เมื่อหน่วยทหารปืนใหญ่ของกัมพูชาเริ่มลดอัตราการยิงลง เหลือเพียงไม่ถึง 10 ลูกต่อชั่วโมง ซึ่งแตกต่างจากช่วงเช้ามืดที่มีการระดมยิงอย่างบ้าคลั่ง สถานการณ์ในตอนนี้จึงตกอยู่ในกำมือของกองทัพไทยอย่างสมบูรณ์ ทั้งในแง่ของอำนาจการยิงและยุทธศาสตร์การควบคุมพื้นที่ ในความพยายามที่จะยึดครองพื้นที่ยุทธศาสตร์ และทำลายเกียรติภูมิของไทย กองกำลังกัมพูชาอาจไม่ได้ประเมินถึงขีดความสามารถที่แท้จริงของฝูงบินขับไล่ 16 ของกองทัพอากาศไทย การโจมตีคาสิโนในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือการยิงพลาดเป้า แต่มันคือผลลัพธ์จากการคำนวณที่แม่นยำระดับเซนติเมตรผ่านระบบนำวิถีด้วยดาวเทียม GPS ของระเบิด JDAM ซึ่งมีอานุภาพทำลายล้างที่สามารถเจาะลึกผ่านชั้นคอนกรีตเสริมเหล็กที่หนากว่า 2 เมตรได้อย่างง่ายดายเมื่อระเบิดเข้าสู่เป้าหมายในจุดที่เปราะบางที่สุด นั่นคือระบบระบายอากาศของห้องเก็บอาวุธใต้ดิน แรงอัดอากาศที่มหาศาลได้ทำให้โครงสร้างทั้งหมดของคาสิโนพังทลายลงจากภายในสู่ภายนอก สิ่งที่น่าสนใจคือการวิเคราะห์จากหน่วยพิสูจน์หลักฐานทางทหารที่ระบุว่า แรงระเบิดต่อเนื่องที่เกิดขึ้นตามมานั้นรุนแรงกว่าตัวระเบิด JDAM เองหลายเท่าเนื่องจากภายใต้อาคารหรูหรานั้นเป็นคลังเก็บจรวด BM-21 และกระสุนปืนใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตรจำนวนมหาศาล การระเบิดของคลังแสงเหล่านี้ทำให้แผ่นดินรอบพื้นที่ชายแดนสั่นสะเทือนยาวนานหลายนาที ส่งผลให้ฐานยิงจรวดที่กัมพูชาเคยภาคภูมิใจ กลายเป็นเศษเหล็กที่ฝังรากอยู่ใต้ซากปักหักพังไปโดยปริยาย ยุทธการทุบหม้อข้าวเขมรแตกยับในครั้งนี้ยังส่งผลกระทบต่อระบบการบริหารจัดการสงครามของฝ่ายตรงข้ามอย่างรุนแรง เพราะคาสิโนแห่งนี้เปรียบเสมือนตู้ ATM ส่วนตัวของผู้นำทางทหารกัมพูชารายได้จากการพนันและกิจกรรมที่ผิดกฎหมายที่นี่ถูกนำไปใช้เป็นเงินหมุนเวียนในการจ้างทหารรับจ้างและกลุ่มติดอาวุธนอกเครื่องแบบเพื่อทำการก่อกวนชายแดนไทยเมื่อแหล่งเงินทุนนี้ถูกทำลายสิ้นซากพร้อมกับชีวิตของเหล่านายทหารระดับสูงที่ใช้คาสิโนเป็นห้องบัญชาการแนวหน้าทำให้สายบังคับบัญชาที่เคยแข็งแกร่งต้องขาดสะบั้นลงทหารกัมพูชาในแนวหน้าที่เคยมีขวัญกำลังใจจากการมีเสบียงและเบี้ยเลี้ยงอย่างอุดมสมบูรณ์เริ่มตระหนักว่า พวกเขาไม่เหลือทั้งอาวุธหนักไว้ป้องกันตัวและไม่มีใครที่จะคอยส่งกำลังบำรุงให้อีกต่อไป การที่ไทยตัดสินใจใช้ F-16 โจมตีเป้าหมายที่มีนัยสำคัญทั้งทางการเงินและการทหารเช่นนี้ คือการใช้ยุทธวิธี Shock and Awe เพื่อทำให้ฝ่ายตรงข้ามหมดสมรรถภาพในการทำสงครามอย่างรวดเร็วที่สุดโดยไม่ต้องส่งทหารราบเข้าไปเสี่ยงภัยในพื้นที่ที่มีกับระเบิดหนาแน่น ทางฝั่งกองบัญชาการกองทัพไทยการเฝ้าสังเกตการผ่านดาวเทียมและอากาศยานไร้คนขับแบบลาดตระเวนติดอาวุธได้ยืนยันว่าเป้าหมายคาสิโนและคลังแสงใต้ดินถูกทำลายไปกว่า95%ความพินาศสิ้นซากนี้ไม่ได้สร้างความตกตะลึงเพียงแค่ในกัมพูชาเท่านั้นแต่ยังเป็นบทเรียนที่ส่งตรงไปยังมหาอำนาจที่อยู่เบื้องหลังความทะเยอทะยานของฮุนเซนว่า กองทัพไทยในพุทธศักราช 2567 นี้ มีความพร้อมสูงสุดทั้งในด้านอาวุธยุทโธปกรณ์และการตัดสินใจทางการเมืองที่แน่วแน่การป้องกันอธิปไตยไม่ใช่เพียงแค่การตั้งรับในแนวสนามเพลราอีกต่อไปแต่เป็นการทำลายขีดความสามารถในการรุกรานของศัตรูตั้งแต่ในเขตหลังหรือในพื้นที่จุดยุทธศาสตร์หลัก ภาพอาคารคาสิโน สุดท้ายที่พังทลายลงมาเป็นกองขี้เถ้าคือจุดจบของยุคสมัยที่ใครจะมาตักตวงผลประโยชน์ตามแนวชายแดนไทย เพื่อไปสร้างสงครามและเป็นสัญญาณเริ่มต้นของความสงบสุข ที่จะถูกแลกมาด้วยความเด็ดขาดที่ศัตรูต้องจดจำไปอีกนานแสนนาน ความแม่นยำของนักบิน F-16 ไทย ในการปล่อยระเบิด JDAM ครั้งนี้ยังได้รับการชื่นชมจากเหล่านักวิเคราะห์ทางการทหารในระดับสากล เพราะเป็นการโจมตีที่ทำลายเป้าหมายทางทหารได้อย่างเด็ดขาด โดยที่ลดผลกระทบต่อพื้นที่อยู่อาศัยของพลเรือนในบริเวณใกล้เคียงได้อย่างดีเยี่ยม การใช้ระบบตรวจจับเป้าหมายที่มีความละเอียดสูงทำให้เครื่องบินขับไล่ของไทยสามารถระบุจุดอ่อนของอาคารได้อย่างถ่องแท้ ไม่ว่าจะเป็นท่อระบายลม หรือจุดเชื่อมต่อโครงสร้างหลัก เมื่อระเบิดลูกที่ 4 และลูกที่ 5 พุ่งเข้าหาเป้าหมาย มันได้ทำลายศูนย์ควบคุมไฟฟ้า และพลังงานสำรองของคาสิโนทำให้แสงสว่างและความหวังของฝ่ายกัมพูชาดับวูบลงในทันทีภายใต้ฝุ่นควันที่ปกคลุมหนาทึบหน่วยทหารพรานจู่โจมของไทยที่ลาดตระเวนอยู่ใกล้เคียง ได้รายงานว่าได้ยินเสียงระเบิดย่อยๆ ต่อเนื่องตามมาอีกนับร้อยครั้ง ซึ่งยืนยันได้ว่าเป็นกระสุนปืนเล็กและระเบิดมือที่เก็บไว้ในห้องพักทหารชั้นใต้ดิน ความเสียหายที่ประเมินค่าไม่ได้นี้กลายเป็นแผลเป็นที่บาดลึกในประวัติศาสตร์กองทัพกัมพูชา และเป็นการปิดฉากเส้นทางลำเลียง อาวุธ และเงินทุนที่เคยใช้ท้าทายอำนาจรัฐไทยมาโดยตลอด ความพินาศสิ้นซากของอาคารคาสิโนและฐานบัญชาการใต้ดินไม่ได้เป็นเพียงจุดจบของสมรภูมิภาคพื้นดินเท่านั้น แต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของความปราชัยทางการทูตและภูมิรัฐศาสตร์ของกัมพูชาบนเวทีโลกอีกด้วย เมื่อภาพถ่ายทางอากาศและภาพจากดาวเทียมที่มีความละเอียดสูง ถูกเผยแพร่ออกไปสู่สาธารณะประชาคมโลก ต่างได้เห็นหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ไม่อาจปฏิเสธได้ว่า พื้นที่ที่ฝ่ายกัมพูชาอ้างว่าเป็นสถานบันเทิงเพื่อการท่องเที่ยว แท้จริงแล้วเนี่ยคือคลังเก็บอาวุธหนัก และศูนย์ปฏิบัติการทางทหารที่ติดตั้งเรดาร์ตรวจการที่ทันสมัย การที่รัฐบาลไทยสามารถพิสูจน์ได้ว่าระเบิด JDAM ทุกลูกที่ถูกทิ้งลงมาจากเครื่องบิน ขับไล่ F-16 พุ่งตรงเข้าหาจุดเก็บวัตถุระเบิด โดยเฉพาะทำให้ข้อกล่าวหาเรื่องการโจมตีเป้าหมายพลเรือนของฝ่ายฮุนเซนต้องตกไปในทันที การเคลื่อนไหวครั้งนี้ทำให้พันธมิตรของกัมพูชาบางประเทศ เริ่มมีท่าทีที่เปลี่ยนไป เนื่องจากไม่ต้องการมีส่วนเกี่ยวข้องกับการสนับสนุนความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากการละเมิดอธิปไตยของประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทย ซึ่งมีความสำคัญทางเศรษฐกิจในภูมิภาคอาเซียน สูงกว่าหลายเท่าตัว ในขณะที่ควันไฟจากซากอาคารคาสิโนยังคงคุกรุ่น ความระส่ำระสายภายในรัฐบาลกัมพูชาก็รุนแรงขึ้นเป็นทวีคูณ การสูญเสียรายได้มหาศาลจากคาสิโนสุดท้ายนี้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อเสถียรภาพของกองทัพ เนื่องจากงบประมาณลับที่เคยใช้หล่อเลี้ยงเหล่านายพลผู้ภักดีได้มลายหายไปกับกองเพลิง รายงานข่าวกรองระบุว่าเริ่มมีการตัดพ้อและขัดแย้งกันเองในระดับผู้บริหารระดับสูงของพนมเปญ เกี่ยวกับการตัดสินใจที่ผิดพลาดในการยั่วยุไทย จนนำมาสู่การโต้กลับที่รุนแรงขนาดนี้ ทหารระดับปฏิบัติการที่เคยถูกโฆษณาชวนเชื่อว่าไทยจะไม่อาจสู้ได้ ต่างเริ่มสูญเสียความเชื่อมั่นในตัวผู้นำ เมื่อเห็นว่าแม้แต่ป้อมปราการที่แข็งแกร่งที่สุด และมีระบบป้องกันหนาแน่นที่สุด ยังพินาศสิ้นซากภายในเวลาไม่ถึง 10 นาที ความหวาดกลัวต่อแสนยานุภาพทางอากาศของไทย ได้ฝังรากลึกเข้าไปในจิตใจของกองกำลังชายแดนกัมพูชาทำให้การสั่งการให้เข้าตีพื้นที่ไทยในจุดอื่นๆเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้อีกต่อไป เพราะไม่มีใครอยากกลายเป็นเป้าหมายรายต่อไปของระเบิดนำวิถีที่มองไม่เห็นตัวเครื่องบินทางฟากฝั่งของประเทศไทย ความสำเร็จของยุทธการในครั้งนี้ได้กลายเป็นแรงผลักดันสำคัญ ที่ทำให้คนในชาติรวมใจเป็นหนึ่งเดียว กระแสการสนับสนุนกองทัพพุ่งสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ประชาชนรับรู้ได้ถึงความมุ่งมั่นในการปกป้องแผ่นดิน โดยไม่เกรงกลัวต่ออิทธิพลมืด หรือแรงกดดันจากต่างชาติ ภาคธุรกิจและภาคประชาสังคม เริ่มมีการรวบรวมทรัพยากรเพื่อสนับสนุนทหารในแนวหน้า และผู้อพยพที่ศูนย์พักพิงในสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตอย่างต่อเนื่อง การบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพของคุณเนวิน ชิดชอบ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้กลายเป็นโมเดลตัวอย่างของการรับมือวิกฤตการสงคราม ที่เปลี่ยนความหวาดกลัวให้เป็นพลังบวก การส่งมอบความช่วยเหลือที่รวดเร็วทำให้นักลงทุนต่างชาติเริ่มกลับมา มีความเชื่อมั่นในความมั่นคงของไทย แม้จะเกิดความขัดแย้งที่ชายแดน แต่ไทยยังสามารถควบคุมสถานการณ์ได้เบ็ดเสร็จและมีความมั่นคงภายในที่แข็งแกร่ง สถานการณ์ในตอนนี้คือการที่ไทยกำลังเป็นผู้กำหนดเกมอย่างสมบูรณ์แบบ กองทัพไทยไม่ได้เพียงแค่ทำลายหม้อข้าวเขมรเท่านั้น แต่ยังเป็นการขุดรากถอนโคนอิทธิพลผิดกฎหมายที่คอยกัดเซาะความมั่นคงตามแนวชายแดนมาหลายสิบปี การสูญเสียคาสิโนครั้งนี้ คือการทำลายศูนย์กลางการฟอกเงินและการค้ายุโรปที่สำคัญที่สุดในภูมิภาค ซึ่งจะส่งผลให้เครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ ที่เคยใช้กัมพูชาเป็นฐานทัพต้องพังทลายลงไปด้วย ในมุมมองเชิงวิเคราะห์ ยุทธการครั้งนี้ คือการทำความสะอาดพื้นที่ชายแดนให้ปลอดภัยอย่างยั่งยืน การที่ไทยใช้ F-16 พิชิตศึก ด้วยความแม่นยำและเด็ดขาด คือการประกาศศักดาว่าอธิปไตยของไทยนั้นไม่ใช่สิ่งที่ใครจะมาล้อเล่นได้ และบทเรียนจากการพินาศสิ้นซากของคาสิโนสุดท้ายนี้จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์การทหารไทย ว่าเป็นวันแห่งการทวงคืนเกียรติยศและสันติภาพอย่างแท้จริง ในบทสรุปสุดท้ายของการเผชิญหน้าที่ตึงเครียดที่สุดในรอบหลายทศวรรษ เมื่อแสงแรกของวันใหม่สาดส่องลงมายังซากปรักหักพังที่เคยเป็นอาคารคาสิโนที่หรูหราที่สุดริมชายแดน ภาพที่ปรากฏแก่สายตาของชาวโลกคือความพินาศสิ้นซากของหม้อข้าวใบสุดท้าย ที่คอยหล่อเลี้ยงไฟสงครามของฝ่ายตรงข้าม ฝุ่นควันที่จางลง เผยให้เห็นหลุมระเบิดขนาดมหึมา และความพังพินาศของโครงสร้างเหล็กและคอนกรีต ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันถึงอำนาจทำลายล้างที่แม่นยำของระเบิด JDAM และฝีมือการบังคับเครื่องบินขับไล่ F-16 ของกองทัพอากาศไทย ยุทธการครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการตอบโต้ทางการทหาร แต่คือการจัดระเบียบความมั่นคงใหม่ในภูมิภาคอาเซียน โดยที่ประเทศไทยได้แสดงให้เห็นแล้วว่า การรักษาอธิปไตยไม่ได้จำกัดอยู่เพียงการยิงโต้ตอบในสนามรบ แต่คือการทำลายความสามารถในการทำสงครามของศัตรูในทุกมิติ ทั้งทางเศรษฐกิจ การเมือง และการทหาร เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ส่งบทเรียนราคาแพงไปยังรัฐบาลและกองทัพกัมพูชาว่า การใช้พื้นที่ชายแดนและธุรกิจที่ผิดกฎหมาย เป็นโล่บังหน้าเพื่อสะสมอาวุธร้ายแรงนั้น ไม่สามารถใช้ได้ผลอีกต่อไป กับกองทัพไทยยุคใหม่ที่มีเทคโนโลยีการรบที่ล้ำสมัยและการข่าวกรองที่ไร้รอยต่อ ความล้มเหลวในการป้องกันฐานที่มั่นสำคัญที่สุดของตนเองในครั้งนี้ จะกลายเป็นบาดแผลทางยุทธศาสตร์ที่ยากจะเยียวยา และคาดว่าจะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขั้วอำนาจภายในกัมพูชาเองในอนาคตอันใกล้ เนื่องจากกลุ่มขั้วอำนาจต่างๆ เริ่มมองเห็นความเสี่ยงจากการเผชิญหน้ากับไทยที่ไร้ซึ่งชัยชนะ ในขณะที่ประเทศไทยภายใต้การนำของรัฐบาลและกองทัพที่เด็ดขาด ได้พิสูจน์ให้ประชาชนเห็นว่าความสงบสุขนั้นไม่ได้มาจากการร้องขอ แต่มาจากการมีกำลังรบที่เหนือกว่า และหัวใจที่พร้อมจะปกป้องแผ่นดินทุกตารางนิ้วสำหรับประชาชนไทยตามแนวชายแดนในจังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษและบุรีรัมย์เสียงระเบิดที่เคยสร้างความหวาดกลัวบัดนี้ได้ แปรเปลี่ยนเป็นความมั่นใจในความปลอดภัย การจัดการผู้อพยพที่มีประสิทธิภาพอย่างสูงสุดในสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตและการกลับคืนสู่สภาวะปกติอย่างรวดเร็วของเศรษฐกิจชายแดน คือชัยชนะที่แท้จริงของประชาชน ทหารไทยทุกเหล่าทัพที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความกล้าหาญ ทั้งนักบินบนท้องฟ้าและทหารราบในแนวหน้า ได้ร่วมกันเขียนหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ที่ประกาศว่าแผ่นดินไทยคือพื้นที่ที่ใครจะมาล่วงละเมิดมิได้ ความเสียหายของอาคารคาสิโนที่แตกยับเยิน เปรียบเสมือนการปิดฉากยุคสมัยแห่งความวุ่นวาย และเปิดประตูสู่ยุคแห่งความมั่นคง ที่ไทยเป็นผู้กุมอำนาจในการเจรจาอย่างแท้จริงในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ระดับโลก การที่ไทยสามารถยุติสถานการณ์ความขัดแย้งที่รุนแรงด้วยปฏิบัติการที่รวดเร็วและแม่นยำ ได้ยกระดับสถานะของไทยในฐานะมหาอำนาจทางทหารในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การใช้จ่ายงบประมาณแผ่นดินเพื่อพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย ได้รับการพิสูจน์ความคุ้มค่าผ่านการปฏิบัติภารกิจที่ประสบความสำเร็จในครั้งนี้ ประเทศไทยไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อน แต่เมื่อต้องสู้ ไทยสู้ด้วยความรอบคอบและเด็ดขาดจนศัตรูไม่เหลือแม้แต่หม้อข้าวจะหุงกิน ความพินาศสิ้นซากของคาสิโนสุดท้ายของฮุนเซนจึงไม่ใช่แค่จุดจบของอาคารหลังหนึ่ง แต่คือจุดจบของความพยายามในการรุกรานไทย และเป็นจุดเริ่มต้นของสันติภาพที่ยั่งยืนบนพื้นฐานของความเกรงขาม ที่ศัตรูต้องยอมจำนนต่อแสนยานุภาพอันเกรียงไกรของกองทัพไทยตลอดไป